สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> ก็แค่ ออกมาข้างนอกเนาะ ออกมาส่งงานเพื่อนๆ อย่างว่าแหละน้องใหม่ทำอะไรก็ มีทั้งผิดพลาด การผิดพลาดก็ทำให้เราได้เรียนรู้เนาะและแก้ไขว่า เราจะต้องทำแบบไหนอย่างไรให้มันถูกต้องเนาะ การทำงานมันไม่มีใครที่จะ คือทำใหม่อ่ะพี่น้อง เรามาหัดเริ่มต้นเหมือนหัดเริ่มต้นใหม่ เพราะในช่วงที่เราออกไปนะประมาณสัก 5-6 ปีนั่นคือเราก็ไม่ได้ทำเนาะ แล้วระบบมันก็เปลี่ยนแปลงไปใหม่ๆเรื่อยๆ ยายมาส่งงานขากลับยายก็ต้อง หาอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้าน เพื่อที่จะ ไปทำขายเนาะ ยายก็จะไปทำแหนมนะพี่น้อง ทำแหนมกระดูกอ่อนแล้วก็แหนมปีกไก่ แล้วก็แหนมกึ๋น ในส่วนแหนมกึ๋นก็คือเป็นความชอบส่วนตัวนะ ยายชอบกินกึ๋นไก่พี่น้อง พอเคี้ยวแล้วมันดังกึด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 ดี เราก็เลยชอบกินเราแต่คำว่ายังไม่เคยทำแต่คำว่าแหนมนะเนื้อส่วนไหนก็เอามาทำได้หมดนะพี่น้องเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่ได้หมด ยายก็จะเอาไปทำว่าเราลงทุนไปเท่านี้แล้วเราทำออกมาเราจะได้ประมาณสักเท่าไหร่กัน แล้วยายก็จะรีบกลับไปทำหน่อไม้ดอง ในส่วนเมื่อวาน น้องน้ำฝนเขาเอาหน่อไม้กิมซุงมาฝากจากเพชรบูรณ์เนาะ ด้วยความที่เรายังไม่ว่างเราก็เลยยังไม่ได้ทำอะไร ก็น่าจะกองอยู่บ้านนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเรากลับไปเราก็ ไปทำ เดี๋ยวยายก็จะถ่าย เป็นคลิปวิดีโอ ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ ไม่ว่าจะเป็น ทำแหนมหมู ทำ หน่อไม้ดอง เมื่อก่อนที่ยายอยู่ที่สกลนคร เติบโตมาด้วยเป็นเด็กบ้านนอกคอกนาก็จริงพี่น้องเพราะตอนช่วงนั้นแม่ของยายก็ยังอยู่เนาะ แล้วก็ไปหายกยอมาได้ปลามา ปลาเล็กปลาน้อย ก็ หามาได้ก็ให้แม่ทำอ่ะพี่น้อง เพราะเราทำไม่เป็นเนาะ เราไม่ได้เรียนรู้เพราะทำไมยายถึงไม่เรียนรู้ของประเภทนี้เพราะ เราไม่ชอบ อย่างปลาร้า เราก็กินนะ แต่กินเป็นปลาร้า น้ำต้มปลาร้าสุก หน่อไม้ดองก็กิน แต่คือกินอีตอนที่มันแปรรูปแล้ว กินแบบนั้น ทำไมเขาขับช้าจังอะ ขับช้าเพราะเหตุอะไร ที่แรกตั้งใจ ความตั้งใจว่าจะไปหาซื้อท่อประปา มาต่อน้ำอยู่ที่บ้านสวนเพื่อนๆ คือเขารื้อท่อประปาออกแล้ว แต่เขายังไม่ต่อเข้า มันจะไปปลูกต้นไม้ เวลาฝนไม่ตกเนาะ มันก็ไม่มีน้ำที่จะรด มันก็อะไรอะไรมันติดขัดไปหมดอะพี่น้อง บอกคุณสา ต่อน้ำให้หน่อย ไม่มีคำตอบ เฮ้ย ทำอะไรให้หน่อย ไม่มีคำตอบ ถ้าเรารั้นไปทำนะ เหมือนเราซื้อมา อุปกรณ์เราซื้อมา ถ้าไปทำมันก็หาว่าเราเก่งเกิน มันน่าเบื่อนะ มันน่าเบื่อนะ ความคิด ก็ในเมื่อคือคุณเป็นพ่อบ้าน อะไรมันชำรุดเสียหาย แทนที่คุณจะรีบซ่อม ไม่ เหมือนฝ้าเพดานในห้องลูกสาวตอนเนี้ย แมวพี่น้อง มันเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดเนาะ แต่มันก็หนาอยู่ แต่มันแรงกระแทกของแมวก็โดด แล้วก็ไล่กันอยู่ มันก็ทรุด ทรุด ทรุด อันน็อตที่จี้ใส่ มันก็หลุด แล้วก็พังทลายลง เขาเห็น แต่เขาก็ไม่ทำอะไร ความทุกข์ต่างกันนะ แม่สุนทรี ความทุกข์ต่างกัน คนเราครอบครัวมันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ ใครที่มีครอบครัวสมบูรณ์แบบ มันถือว่าคนคนนั้นก็มีบุญวาสนา ในส่วนของยายอ้อยเนี่ย เรื่องครอบครัวยายอ้อยไม่สมหวัง ลูกสองคนก็คนละพ่อ มามีคนนี้ก็ไม่มีลูก เราไม่มีลูก เราไม่เอาลูก เพราะแก่แล้วไม่เอา เราพูดถึงถ้ามาแล้ว ถ้าเรามีต่อลูกตอนนี้ก็น่าจะอายุ 16 ถ้าสมมติว่ามีนะ ก็มาอยู่พิษณุโลกได้ 16 ปีแล้ว ถ้าปล่อยให้มีลูกก็ลูกก็อายุ 16 แล้วพี่น้อง แต่ตอนนี้อยากมีก็มีไม่ได้หรอก เพราะไม่มีรังไข่แล้วมดลูกแล้ว คืนมีก็ไม่เอาพี่น้อง คือเราไม่พร้อม เราแก่ เราแก่แล้ว เราดูแล้ว คือผู้นำไม่เป็นผู้นำ ผู้นำก็ความคิดเขาเป็นใหญ่ ใครจะบอกจะสอน ใครจะพูดชี้นำแนวทางว่าเฮ้ยสมควรทำแบบนี้แบบนี้นะ เปล่า เฉย เฉย เขาเฉยเราก็ต้องเฉย เหนื่อยหัวใจ ปัญหาของคนเรามันแตกต่างกัน เราก็พยายามมองคนที่เขา อยากจะไม่ไปมองคนที่เขาดีเด่นกว่าเรานะ เราจะมองคนที่แบบ เออ กูยังดีกว่าเขา กูยังดีกว่าเขา ประมาณนี้นะ ถ้ามองคนที่ดีเลิศ ครอบครัวหนึ่ง เราจะเป็นทุกข์พี่น้อง ดูได้แต่อย่าเก็บมาคิด ปากก็พูดไปงั้นแหละพี่น้อง พอมันเห็นแล้วมันก็อดไม่ได้นะ อดที่จะคิดอะไรไม่ได้ เพราะคนเรามันเห็นมันอยู่ด้วยกันทุกวัน มันไม่ใช่พระอิฐพระปูนที่จะต้องแบบ ไม่มีกิเลสโกรธโลภ งั้นก็หนีไปบวชแล้ว โอ้ พี่น้องสงสัยแอร์ยายจะเสียป่ะ แอร์ไม่ค่อยเย็น เสียจะพังแล้วก็มาพัง พัง พังเข้าไป เงินทองก็หายากนะ ไอ้นู่นมาเสีย ไอ้นั่นมาเสีย มาพัง โอ้ย โอ้ย เอ้า พี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะ มาฟังยายอ้อยแพร่ม แพร่ม แพร่ม สวัสดีจ้า